เขาบอกทอนซิลอักเสบครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้มันมีเทรนด์ใหม่มานะฮะจากเพจ
ครับ
Drama Addict นะฮะซึ่งมีคนได้แชร์ภาพไปนะฮะว่าเป็นเหมือนผู้ป่วยรายหนึ่งดีกว่านะก็นี่เราโพสต์ให้เราขึ้นให้แล้วเขาก็ส่งมาใน inbox ว่าหมอแนะนำว่าเอ้ยเป็นทอนซิลอักเสบให้ดื่มน้ำเย็นเย็นจัดๆเลย
ครับ
เพราะว่ามันจะบรรเทาอาการอักเสบแล้วก็ทำให้ลดอาการบวมเพราะทอนซิลอักเสบบางคนบอกมันบวม
ครับ
นะฮะแล้วก็จะได้ลดความเจ็บลง ทีนี้แหมโหสบายใจคงเดี๋ยวคงจะไปกินน้ำเย็นๆแล้ว
ครับอืม
พอกลับมาบ้านอ่ะพอหมอแนะนำปั๊บ คนที่บ้านว่าบ้าหรือเปล่า คนจะบอกบ้าหรือเปล่าเขาเคยได้ยินแบบว่าทอนซิลอักเสบให้กินน้ำอุ่นๆ
ความเชื่อไงถ้าเป็นหวัดไม่สบายเป็นไข้ให้ดื่มน้ำอุ่น
ใช่ครับ
อ่าดื่มน้ำมากๆดื่มน้ำอุ่นนะครับอ่า
อ่าแต่เช็ดตัวด้วยน้ำเย็นอะไรอย่างนี้
อ่า ไม่ไม่ไม่เช็ดตัวไม่ไม่ไม่น้ำเย็นนะอ่าเช็ดตัวต้องเป็นน้ำอุณหภูมิห้อง
อ๋อเหรอฮะ ตายแล้วเช็ดผิดมาทั้งชีวิตแล้ว
อ่า ไม่ได้ นะครับเพราะว่าอ่าตัวร้อนอยู่แล้วเราต้องการคลายความร้อน
ครับ
อ่าถ้าน้ำเย็นมันก็จะดูอ่าทำให้ความร้อนมันระเหยเร็วเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นให้เช็ดตัวน้ำอุณหภูมิห้องนะครับ
อ๋อ ผมพยายามอาบน้ำเย็นเพราะว่าผมคิดว่ามันจะได้เย็นๆอันนี้ผิดมาทั้งชีวิตนะเนี่ย
ครับครับ ครับ ปกติเขาจะแนะนำว่าให้เป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะครับอ่าเพราะว่าก็ไม่ไม่ใช้น้ำเย็นนะครับน้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำอุ่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือพยายามจะระบายความร้อนจากตัวนั่นแหละนะครับ
ครับผม แล้วทอนซิลนะฮะ
อ่าทอนซิลนี่อ่า
คนไทยเป็นเยอะมากเลย
คือความเชื่อแต่เดิมนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สบายใครเป็นไข้ให้ดื่มน้ำอุ่นจิบน้ำอุ่นๆจะได้เสมหะจะได้แบบชุ่มคอจะได้ออกมาได้ง่ายนะครับอันนั้นเป็นความเชื่อนะครับแต่ความจริงเนี่ยเราเรายังไม่ได้มีงานทดลองวิจัยว่าไม่สบายนะครับมีไข้แล้วก็เจ็บคอดื่มน้ำอุ่นกับดื่มน้ำเย็น
อ่าครับ ครับ
อันไหนที่จะช่วยมากกว่ากัน
อืม
นะครับแต่ว่าความเชื่อดั้งเดิมคือว่าถ้าน้ำอุ่นมันมันมันชุ่มคอกว่ามัน
ครับผม
ดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับแต่คุณหมอเนี่ยผมเชื่อว่าเขามองในอีกมุมนึงนะครับ
ครับ
ตอนนี้มีการทอนซิลอักเสบเจ็บคอมาก ความเย็นเนี่ยจะช่วยลดเรื่องของความปวด
อืม
นะครับจะช่วยเรื่องของอาการปวดนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ที่เคยผ่าตัดทอนซิล จะรู้เลยว่าหลังผ่าตัดทอนซิลเนี่ยจะปวดมากปวดแผลมากนะคะจะกินอะไรไม่ค่อยได้เลยคุณหมอก็แนะนำว่าให้ดื่มนมดื่มนมบางทีมันก็เข้าไประคายเคืองก็เจ็บก็ทานไอศครีมอ่าเพราะความเย็นจะช่วยลดเรื่องของความปวดนะครับ
อืม แล้วอ้วนด้วยเนอะ <laughs> ผ่าเสร็จมาอ้วนเลย
อันนี้นี่กลับกลับมากันที่ทอนซิลอักเสบนะครับ
ครับ
ก็ทอนซิลอักเสบก็คือต่อมทอนซิลของเราเนี่ยถ้าเกิดอ้าปากเข้าไปเนี่ยก็จะอยู่ตรงอ่าสองข้างๆนะคะข้างๆอ่าเรื่องของลิ้นไก่นะครับอ่าอ่าต่อมทอนซิลสองข้างนะครับ
อ่าผมเห็นแล้ว ครับ
อ่าต่อมทอนซิลเนี่ยมันเป็นที่อยู่ของอ่าเม็ดเลือดขาวหรือถ้าปกติมันคือต่อมน้ำเหลืองนั่นแหละแต่มันอยู่ตรงคอเรียกว่าต่อมทอนซิลนะครับ
ครับ อ่า เขาก็มาดักเชื้อโรคเนอะ
อ่าใช่ ถ้าเกิดว่ามีการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นไวรัสหรือแบคทีเรียอย่างเงี้ย เม็ดเลือดขาวไปอยู่ตรงนั้นมันก็ขยายขนาดโตขึ้นอ่า
อ๋อมาสู้
ใช่ครับอ่าถ้าเกิดติดเชื้อแบคทีเรียก็จะเห็นแบบเหมือนมีหนองนะครับอ่าเหมือนมีถ้าอ่าบวมแดงอ่ามีการถ้ามีการติดเชื้อมันก็จะบวมแดงขึ้นมานะครับ
ครับ โอ้นี่ไงเป็นหนอง ผมเคยเห็นของ
เป็นเทียก็จะเป็นเป็นหนองครับอ่าครับ
ผมเคยเห็นของจริง ของของเพื่อนโอ้โหเละเทะไปหมดเลยผมยังงงเลยว่ามันใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไง
ของเพื่อนนะครับ ตอนที่เขาอักเสบอ่ะเขาจะเจ็บมันจะเจ็บไงเรารู้สึกเจ็บคอเจ็บตรงเนี้ยเจ็บเจ็บตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเรารู้สึกจะเจ็บตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทอนซิลเนี่ยจะจะอยู่ข้างในนะครับอ่า
อ่า อ่านี่ฮะ
อ่าถ้าเกิดว่ามีการอักเสบจะเจ็บอ่าก็
เห็นแล้วอยากบีบเอาหนองออกมากเลย
ไม่ได้ไม่ได้ครับนะครับ วิธีการรักษาก็คือว่า
ครับ
ดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าติดเชื้อไวรัสก็อาจจะให้ยาลดอาการปวดแล้วก็ยาลดไข้ถ้ามีน้ำมูกมีเสมหะก็ให้ตามอาการ
ครับผม
ถ้าติดเชื้อแบคทีเรียถ้ามีหนองมีจุดขาวๆเหมือนเมื่อกี้นะครับก็ให้ยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะนะครับนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวอาการปวดอะไรเงี้ยจะค่อยๆดีขึ้นก็จะรักษาตามอาการนะครับแต่ว่าที่น้ำเย็นเนี่ยผมเข้าใจว่าจะช่วยลดเรื่องของอาการปวดนะครับอ่าก็อันนั้นแล้วแต่ละกันนะครับอ่าก็จริงๆแล้วมันมีคำอธิบายเรื่องของ
ครับ มันแล้วแต่เคส
อ่า
by เคสไป
วิธีการหมายถึงว่าคุณหมอเขาอยากจะลดอาการปวดโดยให้ความเย็นเข้าไปนะครับ
ครับ อืม ครับผม
จริงๆถามว่ามันอาจจะผิดอ่าไม่ไม่ใช่ดิขัดกับหลักความเชื่อที่มีมาแต่นานนะฮะ
ครับ
ทุกวันนี้ผมไม่สบายคุณแม่บอกว่าให้ดื่มน้ำอุ่นๆเลย
อ่า
ให้จิบน้ำอุ่นๆนะแต่จิบแล้วมันก็ดีนะช่วยชุ่มคอนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าไม่สบายให้ดื่มน้ำมากๆนะครับวันละสองลิตรนะครับอ่าถ้ามีเสมหะมันก็จะช่วยเรื่องของเอ่อเรื่องเสมหะด้วยนะครับ
ครับผม แล้วอย่างนี้ถามอาจารย์อีกนิดนึงเสริมเพราะหลายคนเนี่ย
ครับ
เขารู้แล้วล่ะปัญหาทอนซิลใช่ไหมแต่ว่า
ครับ
บางคนอักเสบหรือว่าป่วยไข้แล้วก็คิดว่าไม่ต้องไปเจอคุณหมอหรอกเพราะว่าไม่ต้องกินยาเดี๋ยวเราก็หายเองเพราะบางคนเชื่อแบบนี้ยิ่งฝรั่ง
ครับ อือฮึ ปกติหายเอง
ใช่ฮะ
ปกติทอนซิลอักเสบเนี่ยจะหายเองนะครับ
ครับ
แต่จะเป็นรุนแรงเมื่อกี้เราคุยกันนะอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากสองสาเหตุเป็นไวรัสกับแบคทีเรีย
ครับผม
นะครับถ้าเป็นไวรัสเนี่ยเขาจะหายเอง
อ่า
ยาที่คุณหมอให้เป็นยารักษาตามอาการนะครับแต่ถ้าเป็นแบคทีเรียเนี่ย
ครับผม
หายเองแต่ว่าบางทีมันรุนแรงแล้วก็มันอาการอาจจะลุกลามได้นะครับ
ครับ
ก็อาจจะต้องให้ยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะนะครับขึ้นอยู่กับผู้ป่วยแต่ละคนนะครับแต่ถ้าว่า
อือหือ
ถ้าถ้าเป็นไวรัสไม่ไม่ไม่ไปหาคุณหมอเดี๋ยวมันก็หายเองนะครับแต่ถ้าเป็นแบคทีเรียไม่ไปหาคุณหมออ่าอันดับแรกคืออาจจะเป็นเยอะเป็นแบบปวดปวดแบบเยอะนะครับแล้วมีไข้สูงนะครับอ่าบางคนก็ค่อยๆหายเองนะครับแต่บางคนอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนตามมาอ่า
อือหือ ครับผม อ๋อ ฮะ
ก็คือว่ามันก็มันอักเสบตรงนี้เป็นหนองมันก็จะขึ้นไปอ่าตรงแบบตรงข้างในคอได้นะครับ
มันก็จะปวดมาก
ใช่ก็จะปวดมากคือขึ้นอยู่กับอาการเป็นสำคัญแล้วกันนะครับถ้าเกิดคุณปวดมากคุณมีไข้สูงอาการไม่ดีขึ้นผ่านไปสามวันห้าวันอันนี้ก็ไปเจอคุณหมอไปพบคุณหมอนะครับ
น่าจะดีกว่า
อ่าอ่าใช่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมา สาม สี่ ห้า วันแล้วอาการดีขึ้นค่อยๆหายอันนี้ไม่ต้องไปพบคุณหมอก็ได้นะครับดูแลตัวเองที่บ้านก็ได้นะครับ
ครับผม